สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่รัฐบาลญี่ปุ่นปฏิเสธความกลัวบางประการ ว่ากองกำลังของตนจะอยู่ใต้การบังคับบัญชาของกองกำลังสหรัฐ ขณะที่กองกำลังทหารของสหรัฐและญี่ปุ่นกำลังบูรณาการกัน และมีข้อตกลงลับว่าจะต้องมีผู้บัญชาการเพียงคนเดียวในกรณีฉุกเฉิน และสหรัฐควรแต่งตั้งบุคคลดังกล่าว ญี่ปุ่นจะจัดตั้งกองบัญชาการปฏิบัติการร่วมหรือว่า Joint Operation Command ของกองกำลังป้องกันตนเอง ภายในสิ้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันสำนักงานเสนาธิการร่วมมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือทางการทหารแก่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม และสั่งการปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดิน กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลและทางอากาศ อย่างไรก็ตามค่ะ สำนักงานร่วมแห่งใหม่จะยอมรับการบังคับบัญชาของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น และการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยลดภาระของสำนักงานเสนาธิการร่วม และทำให้มุ่งในการให้คำปรึกษาเพียงอย่างเดียว ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นออกแถลงการณ์ของผู้นำร่วม Global Partner of the Future ในแถลงการณ์สหรัฐยินดีกับแผนการที่จะยืนหยัดในกองบัญชาการปฏิบัติการร่วมของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น เพื่อปรับปรุงการบังคับบัญชาและการควบคุม พวกเขาได้ประกาศความตั้งใจที่จะยกระดับกรอบการบังคับบัญชาและการควบคุมของตนเองในระดับทวิภาคี เพื่อให้สามารถบูรณาการปฏิบัติการและขีดความสามารถได้อย่างราบรื่น และช่วยให้สามารถปฏิบัติการและวางแผนร่วมกันได้มากขึ้น ระหว่างกองกำลังสหรัฐและญี่ปุ่นในยามสงบและในระหว่างเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ลอยออสติน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ระบุว่าการแต่งตั้งนายพลระดับสี่ดาว ให้เป็นหัวหน้ากองกำลังสหรัฐของญี่ปุ่น ยังคงอยู่ภายใต้การพิจารณาค่ะ ปัจจุบันหัวหน้ากองกำลังสหรัฐในญี่ปุ่นเป็นนายพลระดับสามดาว และกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐ ซึ่งมีฐานอยู่ในฮาวาย มีอำนาจสั่งการเหนือกองทัพสหรัฐในญี่ปุ่น ซึ่งมีหัวหน้าเป็นนายพลระดับสี่ดาวค่ะ ไปต่อกันที่มุมมองของจีนกันบ้างค่ะ กับมุมมองของโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนอย่างจางเสี่ยวกัง ที่ระบุว่าอเมริกาก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงที่สุดต่อโลก เมื่อพูดถึงความเสี่ยงของความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้นปักกิ่งกล่าวหาวอชิงตันว่าตัดสินใจอย่างขาดความรับผิดชอบ ในความพยายามที่จะรักษาอำนาจของตน รวมถึงการข่มขู่ประชาคมระหว่างประเทศด้วยคลังแสงนิวเคลียร์ของตน คำแถลงที่ดุดันนี้มีขึ้นหลังจากการตัดสินใจของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่จะยกระดับกองทัพสหรัฐและกองทัพญี่ปุ่น ให้เป็นกองบัญชาการร่วม ภายใต้คำสั่งของนายพลระดับสามดาว ที่รายงานตรงต่อผู้บัญชาการกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกการประกาศดังกล่าวจัดทำโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อปลายเดือนที่แล้วค่ะ ภายหลังการประชุมของหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศและกลาโหมของอเมริกาและญี่ปุ่น ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐยกย่องการพัฒนาดังกล่าวว่าเป็นหนึ่งในการพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของทางอเมริกากับญี่ปุ่นในรอบ เจ็ดสิบ ปี นอกจากนี้เขายังระบุว่าทั้งสองฝ่ายจัดการประชุมระดับรัฐมนตรี สองบวกสอง เพื่อขยายเวลาการป้องปรามระหว่างการประชุม สหรัฐให้คำมั่นว่าจะปกป้องญี่ปุ่นด้วยขีดความสามารถเต็มรูปแบบ รวมถึงขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ของสหรัฐด้วย ตามที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมระบุค่ะ มาที่ไทยกันบ้างค่ะ ที่สื่อทั่วโลกติดตามการเลือกนายกรัฐมนตรีของสภาผู้แทนราษฎรไทยกันอย่างคึกคัก โดยแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ได้รับเสียงโหวต สามร้อยสิบเก้า เสียง หรือเกือบ สองในสาม ของสส สนับสนุนให้เธอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของไทยค่ะ นิวยอร์กไทมส์รายงานว่ารัฐสภาไทยเลือกแพทองธารชินวัตรวัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเมื่อวันศุกร์ ส่งผลให้แคนดิเดตที่ไม่มีประสบการณ์บริหารประเทศหรือทำหน้าที่ผู้นำชาติในภาวะการเมืองที่ปั่นป่วนรุนแรง สื่อแห่งนี้ระบุว่าแพทองธารเป็นลูกคนที่สามและเป็นคนสุดท้องของทักษิณชินวัตรนักธุรกิจใหญ่วัย เจ็ดสิบห้า ปีที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันเอ็ด ถึง สองพันหก ซึ่งพรรคของเขาหรือในนามของเขาชนะเลือกตั้งหลายครั้ง นิวยอร์กไทมส์รวมถึงสื่ออื่นๆต่างกล่าวว่าการเป็นครอบครัวการเมืองของตระกูลชินวัตรถูกทหารโค่นอำนาจในสมัยของทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นอาของอุ๊งอิ๊งรวมถึงกรณีที่ลุงเขยของเธอซึ่งก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ถูกศาลสั่งยุบพรรค หนังสือพิมพ์ที่ทรงอิทธิพลในสหรัฐฉบับนี้ระบุว่าแพทองธารเรียนจบคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและไปเรียนสาขาบริหารโรงแรมที่ University of Surrey ที่อังกฤษนอกจากนั้นก็ยังย้อนคำพูดของเธอเมื่อเดือนมีนาคมสองปีก่อนที่ระบุว่าเธอรักธุรกิจโรงแรมแต่เปลี่ยนใจอยากลงสายการเมืองตั้งแต่มีลูกเพราะอยากสร้างอนาคตที่น่าอยู่ในประเทศนี้สำหรับลูกๆของเธอสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งต่างให้รายละเอียดการขึ้นมาซึ่งอำนาจของเธอหลังการเลือกตั้งปีที่แล้วที่พรรคเพื่อไทยของแพทองธารไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแต่ทางตันทางการเมืองทำให้พรรคอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกลไม่สามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้อีกทั้งกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมและถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นค่ะ ไปดูกันที่ราคาทองคำฟิวเจอร์กันบ้างค่ะที่ทุบสถิติทำนิวไฮใหม่บวกขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดสี่สาม พุ่งขึ้นเหนือ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากที่เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะความเคลื่อนไหวราคาทองคำฟิวเจอร์พุ่งเหนือระดับ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสี่สาม ทำสถิติใหม่ที่ระดับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยราคาทองคำได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลมาจากความคาดหวังที่เพิ่มสูงขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ค่ะทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในเดือนกันยายนหรือพฤศจิกายนซึ่งถือเป็นการลดที่ค่อนข้างมากและจะส่งผลดีต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนคาสเทนฟริชซึ่งเป็นนักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์จาก Commerce Bank ระบุว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตน่าจะช่วยหนุนราคาทองคำต่อไปค่ะเฟดส่งสัญญาณที่ชัดเจนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเราจึงปรับเพิ่มการคาดการณ์ราคาทองคำในช่วงปลายปีเป็น สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์จากเดิม สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึงสามครั้งในสิ้นปีนี้และอีกสามครั้งในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าค่ะฟริชคาดว่าราคาทองคำจะเพิ่มขึ้นเป็น สองพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในกลางปีหน้าและในช่วงปลายปีหน้าราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะลดลงเหลือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นและการคาดเดาเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีถัดไปค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่ม BRICS กันบ้างค่ะ ที่จะเชิญปาเลสไตน์เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งถือเป็นครั้งที่ สิบหก มีกำหนดที่จะจัดขึ้นที่เมืองคาซานในรัสเซียค่ะ การประชุมนี้จะถือเป็นครั้งแรกที่ เก้า ประเทศสมาชิกได้มาล้อมวงหารือกันในหลายประเด็น ทั้งเศรษฐกิจการค้าสกุลเงินและอื่นๆ ซึ่งก็คาดว่าปาเลสไตน์จะได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมด้วย สำหรับรัสเซียกำลังดำเนินกระบวนการเพื่อดึงปาเลสไตน์เข้ามา มามูดอับบาส ผู้นำปาเลสไตน์ระบุว่าปาเลสไตน์ยังต้องการจะหารือระดับทวิภาคีกับรัสเซีย เพราะมีสายสัมพันธ์ต่อกันมายาวนาน รวมถึงการหารือกับกลุ่ม BRICS และได้มีการบรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่าแล้วว่าปาเลสไตน์จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมด้วย หลังจากที่กลุ่ม BRICS มีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับปาเลสไตน์ค่ะปาเลสไตน์อาจหยิบยกประเด็นความขัดแย้งกับอิสราเอล และวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาขึ้นมาหารือในการประชุมสุดยอดผู้นำ BRICS ในการที่พูดถึงเรื่องนี้ อิสราเอลกับปาเลสไตน์ติดหล่มความขัดแย้งมานานหลายสิบปีค่ะ และความตึงเครียดบานปลายหลังจากเกิดเหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว การรุกกลับของอิสราเอลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทั้งเด็กผู้หญิงและคนชราในกาซาค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับความพร้อมสำหรับการจัดการประชุม BRICS สองพันยี่สิบสี่ ที่อิลซูเมชิน ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองคาซานระบุว่า เมืองคาซานของรัสเซียพร้อมต้อนรับแขก สองหมื่น คนสำหรับการประชุมสุดยอด BRICS ในเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งเขาคาดว่าจะมีแขกระดับสูงเข้าร่วมการประชุมสุดยอด BRICS ถึง สองหมื่น คน เมืองคาซานไม่เคยต้อนรับผู้คนมากมายขนาดนี้ในครั้งเดียวเป็นเวลา สาม วันติดต่อกันค่ะนอกจากนี้ก็คาดว่าจะมีผู้สื่อข่าว ผู้เชี่ยวชาญ อาสาสมัคร และตำรวจจำนวนมากด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกด้านที่พักอย่างน้อย เจ็ดสิบ แห่ง ห้าสิบสาม แห่งเป็นโรงแรม ได้รับการจัดเตรียมไว้สำหรับแขกของการประชุมสุดยอดแล้วค่ะ เขาเสริมว่าโรงแรมบางแห่งอยู่ระหว่างก่อสร้าง มีงานปรับปรุงและการจัดสวนเพิ่มเติม ขณะนี้มีโรงแรมพร้อมต้อนรับแขกแล้ว สามสิบเจ็ด แห่ง ส่วนโรงแรมอื่นๆคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนค่ะโรงแรมในคาซานหลายแห่งอัปเกรดสำหรับการประชุมสุดยอด มีห้อง วี ไอ พี และห้อง Presidential Suite อยู่ที่นั่น โรงแรมบางแห่งเริ่มปฏิบัติตามวาระด้านสิ่งแวดล้อม เช่นมีการจัดหาชุดเครื่องสำอางโดยไม่ใช้พลาสติกค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ